ดีนะ
ได้มาว่าพี่
ไม่ได้เอามา
เอามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถือไปถือไป
ครับสวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวไปเอา
ตุ๊กจะให้พี่ถือยังไง
อ๋อเดี๋ยวผมถือให้เอาไหม
ไม่เป็นไรหรอกเอาไว้นี่แหละ
เหน็บที่กระเป๋าไงแหลม
เหน็บเงี้ยเหรอ
พี่ไปเอาให้ไหม
เออฟิล์มให้ฟิล์มให้น้องไปเอาให้ก็ได้เดี๋ยวอยู่นี่ครับ
อ่ะพี่พี่ใส่ให้แหลมก่อนเดี๋ยวพี่เอาที่น้อง
อุ้ย ขอบคุณครับ
มาแล้วครับ
เธอ พวกวัยรุ่นทั้งหลายฉันได้ดอกบัวแล้วนะ This is a บัว เออมีรูปด้วยมีรูปด้วยนี่ถ้ามา ถ้ามางาน เออพระบรมสารีริกธาตุนะฮะแล้วก็มีบทสวดบูชานะครับผม เออ นี่ โลตัส โลตัส โลตัสนะฮะ ไม่ต้องมาเทสโก้นะเอาให้พี่แอม โอ้ยฝีมือ ขอบคุณมากนะ
โอ้ย
วิ่งมาเหนื่อยเลย อาจารย์อยู่ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามหลวงนะฮะ ทุกคน นี่ยังสะดุดอยู่ไหมฮะ งานมือ ถ้าถ่ายรูป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาถ้ามันคนมันไม่ได้เยอะมากไง ตอนนี้มันยังโอเคอยู่ ไปทำอะไรสนามหลวงมาไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะครับพระธาตุเขี้ยวแก้วนะทุกคนดูบรรยากาศเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวหมุนตัวหนึ่งที หมุนตัวช้าๆนี่อะ อะไรหรอ
แบบเผื่อใครอยาก
ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เขามาห้ามแล้ว อืม โดนห้ามเดี๋ยว สวยเนอะ ไปช่วยกันไปช่วยกัน ช่วยกันคน เนี่ย
สรุปได้แล้ว
ได้แล้ว น้องฟิล์มไปเอามาให้ เนี่ยรอบๆสวยมากเลยทุกคนเปิดถึงสองทุ่มนะเปิดถึงสองทุ่มนะครับมากราบมาเดินเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ดวง
ประทักษิณ
ประทักษิณมาเดินประทักษิณได้นะครับผมรอบๆพระ พระธาตุเขี้ยวแก้วนะฮะของ พระพุทธเจ้านะครับ แอดพี่มาจ้า โอ้ยบรรยากาศดีๆอ่ะสวย เออสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับพี่เอมมี่
อ่าพี่เอมมี่
ที่นู่นเช้าพอดีเลยมั้งเนี่ยที่ อเมริกา อเมริกา เจ็ดโมงใช่ไหมนะเอ้ยหกโมงกว่าจะเจ็ดโมงแล้วใช่ไหมฮะที่อเมริกานะครับ อเมริกาละสิน เคยไปช่วงบ่ายสามคนไม่เยอะแต่แดดเปรี้ยงโอ้มันเป็นมันเป็นพื้นที่เปิดนะทุกคนถ้ามากลางวันก็คิดดีๆเด้อ ก็อารมณ์ก็ feel แบบว่าเราสามารถแบบ เอาผ้าที่ซักอะมาเดินมาเดินอะเดินรอบหนึ่งแห้งเลย <laughs> มันจะร้อนขนาดนั้นไหม สวยดีจังเลย มีถึงวันไหนมีถึงวันที่สิบสี่นะครับพระธาตุเขี้ยวแก้วนะ สวัสดีค่ะ
ตามตั้งนาน เจอประจำแหละแต่ไม่เคยได้ถ่ายรูปด้วยกัน
อ๋ออนุโมทนาครับพี่ครับ
ไลฟ์อยู่เหรอ
ไลฟ์สดอยู่
พรุ่งนี้เจอกันนะพรุ่งนี้ป้าจะไปสองวันเลย
ได้ได้ครับ โอ้ยดีมากเลย
แต่ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับคุณแหลมเลย
ถ่ายถ่ายเลยก็ได้ครับ
น้องแหลม
ให้เขาถ่าย
ครับ
เอาให้เขาถ่ายก่อน
ให้เราดิ
ดีค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณแหลมต้อง
ครับ
เซลฟี่ใช่ไหม
ได้ครับได้มามามา
เอาทำทำเอาเอาแขนยาวๆเอาลองดิ
เออเดี๋ยวมันต้อง
เห็นไหมเห็นยายไหมล่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อ้าวหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่ง ครับ
ดูไลฟ์ประจำ
โอ้ดีมากเลยอนุโมทนานะครับ
ไปไปไปไหว้
มาแล้วเหรอคะ
ครับ มาสักพักหนึ่งแล้วฮะ จริงๆก็ไม่ได้นานมากนะรีบมารีบเดินอย่างเงี้ย อ่ะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองอีกรอบหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสาม
เอาใหม่ มันเย็นแล้วหน้าหน้าหน้ามันมาก
ครับ หน้าเนือกหน้าเมือกหน่อย
รบรบกวนหน่อยป้าจะไปถ่ายกับอาจารย์
ครับ อ๋อเนี่ยให้พี่หมีนู่นพี่หมีอ่าเขามีคนถ่ายให้อยู่นะครับ วันนี้ที่ไหนคะวันนี้เราอยู่กันที่เมืองโบราณนะ เมืองโบราณที่ไหนวะเราอยู่สนามหลวงทุกคนขออภัยด้วยนะฮะเราไม่ได้อยู่เมืองโบราณนะเราอยู่สนามหลวง นะครับ สนามหลวงก็เรามากราบ พระธาตุ พระธาตุเขี้ยวแก้วนะฮะ แอร์แอร์ใดอะแอร์ดงแอร์ดงคืออะไร แสดงอแดงเหรอ ยายแหลมโทษที่โทษทีนะหลานเอ้ยยายความจำไม่ค่อยดีอืมช่วงช่วงนี้เบอร์เบอร์หน่อยเบอร์เบอร์ สวัสดีป้าฮะป้าแหลมเหรอเป็นป้าได้แล้วเหรอ อิจฉาคนได้ไปจังเลยไม่ต้องอิจฉาอนุโมทนากันได้นะฮะ ร้อนไหมคะตอนนี้อุ้ยอากาศเย็นอืมอากาศเย็นตอนแรกคิดว่าเครื่องเครื่องมือถือจะร้อนซะอีกกาแฟสักแก้วไม่กล้าแอดโอ้มีกาแฟก็ดีนะจะได้ดีดๆนะฮะ ดีจังยายแหลมไลฟ์ให้ดูอนุโมทนานะครับโน่นพี่โทอยู่โน่นโน่น นี่เราคนตื่นธรรมมาเพียบเลยนะฮะนี่แอดมินพี่แอมนะฮะใส่ชุดขาวห่มขาวเลยนะ นี่มาทุกคนนะฮะ เหล่าแอดมินนะฮะและอาจารย์พี่หมีนะครับผม กราบหรือยังคะยังเลยมาถึงแล้วอาจารย์ก็ถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวจะต้องไปกราบแล้วเราจะเดินนะครับประทักษิณนะครับ เดินประทักประทักษิณอืม
ไม่ต้องกันใคร คือพูดต้องพูดเบาๆ
อนุญาตถ่ายรูปหน่อย
ไม่ไปวุ่นวายกับใคร ใครจะเดินเข้ามาเราแค่แบบว่าเออแค่สะกิดเขาบอกว่าขอขอเวียนประทักษิณบูชาพระพุทธเจ้าก่อน อย่าไปโวยวายอย่าไปอะไรแถวนี้มันก็เป็นที่อันสงบ
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ต้องสงบกับเงียบ อืมมีระเบียบการแต่งตัวไหมครับแต่งตัวสุภาพนะเหมือนเราไปวัดอะเราก็ต้องแต่งตัวสุภาพถูกไหม อ่า ข้อปฏิบัติเตรียมบัตรประชาชนแต่งตัวสุภาพงดสีดำไม่ต้องเตรียมดอกไม้มาเองถูกต้อง ไปไป มวลมหาประชาไป
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ คือผมต้องทิ้งเว้นระยะห่างจากอาจารย์นะฮะเพราะว่า เพราะว่า มันมุมกล้องมันไม่ได้ นี่โอ้โหคนเยอะแยะเลย อนุโมทนากับทุกท่านทุกคนด้วยนะฮะ สวัสดีอากงแหลมอ่าได้เลยจ้า เวลาคนจีนเขาเรียกหลานเขาเรียกว่าอะไรอาตีเหรออาตีหรืออาหมวยอาหมวยสิอาหมวย ว่าไงอาหมวย น้องลิสาล่ะคะน้องลิสาอยู่รอบๆนี้แหละไหนอะ น้องไปไหนแล้ววะ โน่นอยู่โน่น โอ้อย่างสวยอ่ะเธอ วัยรุ่นทั้งหลายถ้ามีโอกาสมานะบอกก่อนเลยว่าควรมานะฮะ ควรมามากๆ โอ้ถ้าถ้าสะดวกมาได้ก็อยากให้มานะมาดูบรรยากาศมาดูความแบบ มาดู พลังเออมาดูพลังนะฮะ ขออนุญาตเอา ขอ ขออนุญาตไม่ดูจอจะดูจะดูด้วยตาเนื้อนะครับจะดูพระธาตุด้วยตาเนื้อ
เอาเอาสักมุมไหมครับ
ยัง
มุมไหนดีเนาะ
ยังรอก่อนอาจารย์ดูดีอาจารย์ไม่ว่างเลยเห็นไหมอืมผมเข้าไปคุยเคลียร์คิวค่อนข้างยาก ใช่ใช่รอหน่อยเนอะรอก่อนนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้
เจอตัวสักทีแอดแรมสวัสดีลูกสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
นี่แหละที่ไลน์มาอยากเข้า add ไม่เป็นอยากลง
อ๋อมาได้
อยากไปลงทะเบียนที่ปฏิบัติแต่ทำไม่เป็นน่ะยายทำไม่เป็น
อืม เป็นไง สรุปสรุปทำได้หรือยังใหญ่
ไม่ได้ทำไม่ add ไลน์
น่ามามาเข้าไลน์มาเข้าไลน์แต่ว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปที่หมอเสงได้เลยนะ
ใช่ยังไม่ได้ลงทะเบียนทำไม่
เวลาเดินให้เดินอย่างมีสตินะ เวลาเดิน ก็ยังต้องมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะครับและลึกถึงคุณของพระพุทธองค์นะครับที่ท่านน่ะได้บำเพ็ญเพียรบารมีมาถึงยี่สิบอสงไขยกับอีกหนึ่งแสนมหากาพย์นะกว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้านะครับ รำลึกถึงนะฮะพระพุทธคุณนะฮะพระพุทธคุณนะฮะ ความเมตตาของท่านนะคุณของพระพุทธองค์อืม ยี่สิบอสงไขยกับแสนมหากาพย์นะครับเก้ามาเก้าอสงไขยนี่คือบำเพ็ญบารมีแต่บำเพ็ญบารมีนะฮะ บำเพ็ญบารมีด้วยแล้วก็พูดด้วยว่าตัวเองอ่ะปรารถนาพระพุทธภูมินะฮะอีกเจ็ดอสงไขยนะทุกคนรวมเป็นสิบหกแล้วใช่ปะ รวมเป็นสิบหกแล้วนะฮะเสร็จแล้วก็บำเพ็ญ อีกสิบทศะอะไรอ่ะอีกสิบชาติอ่ะที่พระพุทธเจ้าได้มาบังเกิดที่เป็นพระเวสสันดรบ้างเป็นอะไรบ้างเนี่ย
เวลาด้วยการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตจากการศึกษาเล่าเรียนสะสมสุตตมยปัญญาคือหลักคำสอนพระเจ้าแล้วนำไปขวนขวายทำความเพียรเร่งที่สุดแห่งทุกข์ในชาติปัจจุบันให้ได้แล้วขอให้เราทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพื่ออำนวยต่อการปฏิบัติตามธรรมในชาติปัจจุบันนี้ให้มีความสำเร็จในการประพฤติธรรมไม่ด่วนจากไปก่อนไม่ป่วนไข้ไปก่อนในการที่จะปฏิบัติธรรมนี้ให้ถึงที่สุดในชาติปัจจุบันขอให้เรามีความคล่องตัวในการใช้ชีวิตเพื่อที่จะไม่เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนต่อการปฏิบัติไม่เกิดปริโภทคือความกังวลในใจ ให้มีความคล่องแคล่วคล่องตัวต่อการประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมนี้ตลอดวันตลอดคืนให้ได้ดวงตาเห็นธรรมมีความรู้ความสามารถต่อการพิจารณาใคร่ครวญตามบทธรรมนี้เพื่อให้สามารถแก้ไขความทุกข์ในปัจจุบันขณะของเราได้กันทุกคนถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้เดินทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ อนุโมทนาทุกคนนะอนุโมทนาด้วย อากาศพระพร้อมกันเนาะ เราไม่ต้องสวดดังนะสวดในคอพอเบาๆเล็กๆอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ป่าถ่ายรูปตรงไหนดีตรงนี้เลยไหมจะได้เห็นบนดบไหมนะ จ้าสาธุ อ๋ออิ่มมานะ
อาจารย์
แก้ไขรูป
ขายมาให้
จ้าสาธุ จ้าสาธุเดี๋ยวเดี๋ยวหลบพระแป๊บนึง
ทีมลบก่อนเดี๋ยวจะถ่ายแก้รูปก่อน
จ้าสาธุครับ
เดี๋ยวเร็วๆถ่ายหลับตารูปนั้นเดี๋ยวเอาใหม่คราวนี้มือกล้องเอาให้เห็นนิดหน่อย
อ๋อครับ
โยมโยมเดี๋ยวขอขอแสงหน่อย เดี๋ยวไม่ไม่ไม่คือแสงสว่างหน่อยลบก่อนลบก่อน ลบก่อนลบก่อน เป็นยังเดี๋ยวดูนี่ครับ ขอแสงหน่อยเห็นจะชัดหน่อย โยมถ่ายได้ไม่เป็นไรนะ แค่รูปหน่อย เรียบร้อยนะ เรียบร้อยขอบใจมากโมทนาบุญนะ
สาสาธุครับอนุโมทนาครับ
สาธุเจอตัวเป็นๆนะ
สาธุสาธุครับสาธุ
ติดตามดูเหมือนกันนะ
สาธุครับอนุโมทนาครับสาธุครับสาธุ
เป็นกำลังใจรักษานะตามรักษาเทวดาคุ้มครอง
ครับสาธุ
จิตังเม
อ่าสาธุครับ
เป็นฝั่งนะ
สาสาธุ
บทสิ้นปีเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
โมทนาบุญด้วยนะ
ครับสาธุครับอนุโมทนาครับสาสาธุครับสาธุ
กลับเลยเหรอ
ครับ
กลับเลยเหรอ
ใช่ครับกลับเลยพรุ่งนี้มีงานปฏิบัติที่จัดพรุ่งนี้ครับเสาร์อาทิตย์ ครับสาธุครับอนุโมทนา
พาคณะไปถ่ายรูปข้างหน้าเนาะ
ได้ครับได้ครับสาธุครับได้ครับ
สวยงามลงไลน์ด้วยนะตามอยู่นะ
ครับอนุโมทนาครับสาธุครับ
บุญรักษา บุญรักษา
ครับ
โชคดีโชคดี
ครับสาธุครับ
พัฒนาทุกบนทุกคนนะ
ครับ ครับ
ทำรักษาทุกคนนะ
ครับ เราต้องยืนตรงไหนตรงกลางกลางทุ่งหน่อยไหมให้มันจะได้มันมันกระจาย
ถ้าตรงนั้นมันจะ ได้ได้
แสงมันจะสว่างหน่อยนะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ให้หายมณฑปใช่อ่ะยืนตรงนี้เลยอ่ะหน้าไฟพอดี
ข้างหน้าเขา จัดแถวค่อยๆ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 จัดแถวค่อยๆจัดแถวผู้หญิงผู้หญิงนั่งเหรอครับผู้หญิงนั่งหน้าได้ไหม
เออนั่งก็ได้นั่งก็ได้ผู้ชายยืนก็ได้
ผู้หญิงนั่งหน้าคุกเข่าก่อน พับเพียบแล้วก็คุกเข่ามันจะได้หลายๆชั้น พับเพียบแล้วก่อนแล้วก็คุก
เออได้
เอ่อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คุกเข่าดีกว่าและข้างหน้าพับเพียบมันจะได้เป็นชั้นไง
เห็นไหมครับ เห็นแต่รถเมล์ ผิดสาย บอกแล้วแท็กซี่ ไม่ผิดสาย จะรีบบึงแท็กซี่มาเลย
ไม่เข้ามากันล่ะให้คนอื่นเขาถ่าย บิงไม่เข้ามาให้คนอื่นเขาถ่ายให้ เข้ามาให้หมดเลยนั่นด้วยดิ ให้ให้คนอื่นเขาเออให้น้องเขาถ่ายให้แล้ววางกันเลย
เห็นมณฑปอยู่ใช่ไหม
เห็น เห็นไหมถามมองกัน
ได้หรือยัง
เก็บ เดินแล้วนะครับ
เมื่อกี้เก็บหมดไหม
ได้ เดี๋ยวลุกก่อนลุกก่อน นั่งนานแล้วสึกตามชลาอาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ได้ไหม ได้ไหมทิสา
อะไรอ่ะ
มันไม่ได้มุมมันไม่ได้
ได้ไหม
อะแล้วกล้องมีกล้องคนอื่นได้หรือเปล่า
มันไม่ได้ละแสงมันนี่นั่นไงแสงไม่เข้าตา
แสงมันย้อนแสง
แสงมันย้อนแสงอาจารย์เพราะว่าแสงมันเข้าตาเราตรงนี้
มันย้อนแสง มันย้อนแสงเหรอ
มันย้อนแสง
มันย้อนไม่ได้ มุมมันต้องไปทางนู้น
มีตรงไหนได้บ้างอ่ะ
เพราะแสงนี่มันเข้าตาเรา
ย้อนแสงอย่างนี้เราต้องหันไปทางนี้นะอาจารย์
ใช่มันย้อนแสง มันก็ไม่เห็นมนตก
จะไม่เห็น
ไม่งั้นก็ต้องมาอยู่ทางนู้น
ไม่ย้อนแสง
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ อาจารย์หาได้แล้วค่ะ ได้ละ มันแค่รูปหลังเฉย
เนี่ยจริงๆตรงนี้
ได้ได้
ๆรูปหลังมันไม่ชัด
เฟรมมันกว้างไป
เดี๋ยวเราไปแคป
อ่าเนี่ยเอออย่างเงี้ยได้แต่ก็
เออเนี่ยเนี่ยเออ
มันเลย
หาอีก
นู้นเลย
เอออันเนี้ยได้แล้วเออ
อันนี้ก็กว้างเกินอีกเออ
ขยายเอาเนี่ยตัดเอา
ไม่ขยายแล้วตัดไงได้
แล้วภาพมันจะไม่แตกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้แอปปรับชัดก็ได้ค่ะ
อ่าได้ แอปในที่อาจารย์แล้วกันนะ
โอเคของลูกศิษย์อาจารย์
ได้ได้อยู่เลย ได้
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ
ขยับมาหน่อยอาจารย์อาจจะใช้กล้องนี่ก็ได้
ไปทางนี้ได้ยืนยืนตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสัก เอาตรงไหน
ลองใหม่เนี่ยเอาตรงนี้นะครับอาจารย์ตรงนี้มันจะไม่โดนแสงตรงนี้
ตรงนี้น่าได้ครับอาจารย์
มันจะไม่โดนแสงตรงนี้นะครับ
เนี่ยได้อยู่ครับ
ลองดูลองดูกล้องหน่อย
เอากล้องกล้องกล้องส่องหน่อย รอกล้องส่องหน่อยจ้ะ กล้องส่องหน่อยที่ตรงนี้
ได้ปะ
ที่ที่เห็น
กล้องตีอยู่ไหนอะ ไม่ใช่
ได้ได้ตรงนี้ได้ได้อยู่
ได้ไหมตรงนี้
แสงมันจะเป็น ได้นะคะ
ได้สวย
ได้อยู่
ต่อแถวครับ
แถวแถว